เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเราควรมีเครื่องดูดฝุ่น วันนี้นะครับผมจะมาบอกเหตุผลดีๆนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยมีเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยแล้วกำลังหาเหตุผลว่าทำไมเราควรมีเครื่องดูดฝุ่นนะครับจะเป็นเหตุผลอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ สวัสดีครับวันนี้ WhereIsSara นะครับในช่วงสาระรีวิว ผมมี gadget ดีๆมาแนะนำอีกแล้วนะครับและสำหรับหลายๆคนที่มีคำถามนะครับว่าทำไมเราต้องควรมีเครื่องดูดฝุ่นไว้ติดบ้านนะครับเพราะไม้กวาดที่เราใช้กันอยู่ทุกๆวันนะครับมันไม่สามารถเก็บฝุ่นนะครับหรือเศษอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยได้นะครับแม้เราจะกวาดแล้วแล้วก็ถูแล้วก็เถอะเวลาถูบ้านเสร็จแล้วนะครับพอมันแห้งเนี่ยฝุ่นนั้นเนี่ยก็กลับมาอยู่เหมือนเดิมนะครับฉะนั้นการมีเครื่องดูดฝุ่นสักเครื่องนะครับก็จะเป็นสำหรับบ้านยุคนี้เลยนะครับณตอนนี้นะครับเขามีเครื่องดูดฝุ่นแบบไร้สายแล้วนะครับแล้วก็เบามากๆเลยซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้เลย Deerma วี ซี แปดหนึ่งหนึ่ง นะครับขอบอกว่าเป็นเครื่องดูดฝุ่นที่ผมชอบมากๆเลยนะครับเพราะว่าดีไซน์ของเขานี่แบบสวยทั้งสีทั้งการออกแบบอะไรเนี่ยนะครับคือมันโดนใจมากๆมันเหมาะสำหรับที่จะมาวางพิงเอาไว้ในมุมบ้านหนึ่งของเรานะครับมันก็ทำให้ดูสวยงามมากๆเลยครับเปรียบเสมือนเป็นพ็อปจัดห้องจัดบ้านเลยนะครับอาจจะบอกว่ามันขนาดนั้นเชียวเหรอครับเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้นะครับได้รับรางวัลการออกแบบนะครับ Red Dot Design Award นะครับจากประเทศเยอรมนีนะครับและแค่นั้นยังไม่พอนะครับยังได้รางวัล K Award Design นะครับจากประเทศเกาหลีใต้อีกด้วยนะครับสำหรับผมถือว่าเป็นเครื่องดูดฝุ่นเครื่องแรกเลยนะครับที่แบบว่ากวาดรางวัลสองรางวัลในการดีไซน์ออกมาเลยฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีอะไรดีสำหรับเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูกันเลยครับเดี๋ยวมาชิ้นแรกนะครับก็จะเป็นตัวมอเตอร์ของเครื่องดูดฝุ่นเลยดูนี้นะครับโอ้เห็นออกแบบมาสวยมากนะครับสีแบบเป็นน้ำเงินออกเข้มๆแล้วก็ตัดด้วยสีแดงโอ้ นี่สวยมากเลยครับ ก็จะมีท่อดูดฝุ่นนะครับมาให้หนึ่งท่อนะครับโอ้แค่ท่อนี้ก็คือ ดูแบบดีไซน์สวยมากเลยนะครับเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับกรมท่าจากนั้นเขาก็จะให้อะแดปเตอร์ในการชาร์จมานะครับหนึ่งตัวครับ โดยเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้นะครับเขาจะมีหัวแปรงมาให้สามขนาดนะครับก็คือขนาดสั้นนะครับขนาดกลางและขนาดใหญ่นะครับที่เป็นการใช้ดูดฝุ่นกับพื้นนะครับเราสามารถชาร์จได้ที่ตรงตัวเครื่องได้เลยนะครับการเสียบชาร์จ ตรงนี้นะครับซึ่งในตัวมอเตอร์นี้นะครับจะมีความจุแบตเตอรี่อยู่ในตัวนะครับ สองพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับชาร์จเต็มหนึ่งครั้งเนี่ยสามารถดูดทำความสะอาดฝุ่นได้ทั้งห้องเลยนะครับซึ่งระยะเวลาในการชาร์จแบตเตอรี่นะครับก็ประมาณ ห้าชั่วโมง สามสิบ นาทีนะครับเครื่องดูดฝุ่นไร้สาย Deerma นะครับแบบมือถือนะครับรุ่น วี ซี แปดหนึ่งหนึ่ง เนี่ยนะครับมีแรงดันไฟฟ้านะครับ สิบสี่จุดสี่ วัตต์นะครับถือว่าแรงมากๆเลยส่วนกำลังไฟฟ้าเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์นะครับวัสดุที่เห็นอยู่นี้นะครับจะเป็น เอ บี เอส นะครับถือว่าสวยงามทนทานเลยนะครับความจุในการเก็บฝุ่นนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดหก ลิตรนะครับตรงนี้นะครับก็จะจุได้ ศู นย์จุดหก ลิตรเลย หลายๆ คนอาจจะอยากรู้นะครับว่าความดังของมอเตอร์นะครับของเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยมันดังมากๆเลยนะครับ และตัวนี้เนี่ยเสียงดังขนาดไหนนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีความดังน้อยกว่า แปดสิบสอง เดซิเบลเลยครับ ซึ่งในการชาร์จแบตเตอรี่แบบเต็ม ห้า ชั่วโมง สามสิบ นาทีนะครับ เวลาในการทำงานนะครับในโหมดดูดแบบมาตรฐานเนี่ยจะสามารถดูดได้ถึง ยี่สิบ นาทีเลย แต่ถ้าเป็นโหมดแรงสูงสุดเนี่ยก็ได้ประมาณ สิบสาม นาทีครับ ส่วนแรงดูดนะครับโหมดแรงดูดแบบมาตรฐานเนี่ยครับจะดูดได้ หกพันห้าร้อย พี เอ นะครับ ส่วนโหมดแรงดูดแบบสูงสุดนะครับจะดูดได้สูงถึง เก้าพัน พี เอ เลยนะครับ และเป็นเครื่องดูดฝุ่นที่เบามากๆเลยนะครับ ก็คือหนักเนี่ยไม่ถึง หนึ่ง กิโลกรัมนะครับ ซึ่งการถือดูดด้วยมือข้างเดียวเนี่ยครับก็จะดูดได้สบายเลยนะครับ เราจะไปดูดพรมก็ได้นะครับ จะดูดตามฝาผนังตามฝ้าต่างๆนะครับที่ไม่ได้อยู่กับพื้นเนี่ยเราก็สามารถแบบใช้มือข้างเดียวเนี่ยนะครับสามารถดูดได้เลยนะครับถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะครับ ซึ่งเราก็สามารถใส่หัวดูดแบบนี้ได้นะครับ หรืออยากจะใส่แบบสั้นก็ได้นะครับ หรือจะใส่แบบยาวเนี่ยนะครับ เพื่อจะดูดฝุ่น แบบนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งเราก็จะแบบสามารถถอดง่ายๆเลยนะครับ ระบบการดักฝุ่นของเครื่องตัวนี้นะครับเขาจะใช้ระบบของไซโคลนนะครับ โดยอาศัยหลักการของการเหวี่ยงของอากาศนะครับ เพื่อแยกฝุ่นและขยะนะครับ ไม่ให้เล็ดลอดออกมาจากตัวเครื่องนะครับ ผ่านตัวกรองนะครับ เอช อี พี เอ ซึ่งก็จะทำให้ปล่อยอากาศออกมาเนี่ยไม่เป็นอากาศที่สกปรกนะครับ และตัวถังเก็บฝุ่นนะครับ แล้วก็ไส้กรองเนี่ยสามารถถอดออกมานะครับ
ก็สามารถทำความสะอาดด้วยการนำทิชชู่เปียกมาเช็ดได้ แต่ไม่แนะนำให้ไปล้างน้ำนะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้มอเตอร์เสียหายได้
ถือว่าเป็นการประหยัดมากๆนะครับสำหรับการใช้เครื่องดูดฝุ่นตัวนี้นะครับ และอย่างเขารับประกัน หนึ่ง ปีด้วย การใช้งานนะครับง่ายๆมากเลยมีแค่ปุ่มเดียวเท่านั้นนะครับ การที่เราจะเปิดเนี่ยก็กดปุ่มตรงนี้ค้างนะครับ เครื่องก็จะเปิดขึ้นมานะครับ โดยเป็นแรงดูดแบบมาตรฐานนะครับ แต่ถ้าเรากดไปอีกครั้งนะครับ จะเป็นโหมดการดูดแบบสูงสุดนะครับ จากนั้นกดอีกครั้งนึงก็จะเป็นการปิดเครื่องครับจะเห็นได้ว่าขณะที่เราถือจับอยู่นะครับ เราก็จะสามารถมองเห็นไฟสถานะนะครับของแบตเตอรี่เนี่ยว่ามากน้อยนะครับอยู่ตรงนี้ได้เลย โดยขึ้นสถานะเป็นไฟสี่ดวงนะครับ ทีนี้เราจะมาเปรียบเทียบเสียงมอเตอร์นะครับว่าที่เขาบอกว่าต่ำกว่า แปดสิบสอง เดซิเบลเนี่ยมันจะดังแค่ไหนนะครับ นี่เป็นเสียงระดับการดูดแบบมาตรฐานนะครับ เสียงประมาณนี้ นะครับ สำหรับผมถือว่าไม่ดังเลยนะครับ กดอีกหนึ่งที่ เป็นการดูดแบบสูงสุด เสียงเนี่ยผมว่าเบากว่าเดิมนะครับ แต่เหมือนการดูดลมเนี่ยมันมันมากขึ้นนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับเครื่องดูดฝุ่นที่ผมเคยใช้อยู่นะครับ ตัวนี้ว่าถือว่าไม่ดังเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับว่าประสิทธิภาพแรงดูดเนี่ยมันจะแรงขนาดไหนนะครับ โดยที่ผมจะไม่ทดสอบกับหัวแบบสั้นนะครับ และก็หัวแบบกลางเลย เพราะว่าถ้าดูดแรงจริงๆเนี่ยต้องดูดแรงตั้งแต่ท่อยาวๆแบบนี้เลยนะครับ ถ้าท่อยาวๆแบบนี้ดูดแรงเนี่ย หัวสั้นๆเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเลยครับ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ไปแล้วนะครับ ต่อไปเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์ครับ เหรียญหนึ่งบาทนะครับ เหรียญสองบาทนะครับ เหรียญห้าบาทนะครับ เหรียญสิบบาทนะครับดูดไปหมดทุกเหรียญแล้วครับโดยที่ตอนนี้นะครับเหรียญห้าบาทกับสิบบาทนี่ก็คาอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับเพราะว่าเหรียญใหญ่ไปเข้าไปไม่ได้เดี๋ยวด้วยพลังดูดนะครับดูดเข้าไปเลยนะครับขนาดน้ำหนักอย่างเหรียญเนี่ยนะครับยังดูดเข้าไปได้เลยนะครับฉะนั้นเนี่ยพวกฝุ่นต่างๆนะครับรวมไปถึงขยะเศษขยะต่างๆนะครับ ยังไงอะผมคิดว่าดูดเข้าไปแน่นอนนะครับซึ่งในตัวแปรงอันใหญ่นะครับเขาก็จะเขียนว่าเป็น Deerma Cyclone นะครับตัวนี้นะครับไม่ได้เป็นการดูดลมอย่างเดียวนะครับซึ่งเขาจะมีตัวนะครับเชื่อมโยงไฟฟ้าเนี่ยเข้ามาในตัวนี้ด้วยซึ่งจะทำให้ตัวตรงนี้นะครับใบพัดตรงนี้ก็จะหมุนไปด้วยนะครับฉะนั้นไม่ได้เป็นการดูดลมอย่างเดียวนะครับยังสั่งการนะครับไฟฟ้าเนี่ยมาทำงานตรงมอเตอร์ตรงนี้ด้วยก็ถือว่าเป็นแปรงดูดพื้นนะครับที่ดีมากๆเลยนะครับ กับเครื่องดูดฝุ่นราคาเท่านี้นะครับถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับซึ่งถ้าถามว่าราคาเท่าไหร่นะครับราคาปกติเนี่ย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับแต่ถ้าซื้อไปในช่วงราคาแคมเปญส่วนลดนะครับอย่างแคมเปญ สิบสอง สิบสอง ที่จะถึงนี้นะครับราคาก็เหลือ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าอยากได้ถูกกว่านั้นนะครับไปจับจองนะครับ flash sale กันได้เลยนะครับราคาจะเหลือที่ สองพันเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับรวมถึงใครที่มีรถยนต์นะครับเราก็สามารถเนี่ยเห็นไหมครับเพราะมันไม่มีสายนะครับมันชาร์จแบตได้แล้วพลังดูดมันก็เยอะด้วยเนี่ยเราก็สามารถต่อนะครับ แบบนี้แล้วก็ไปดูดฝุ่นในรถเราตามซอกต่างๆได้หมดเลยนะครับโดยที่แท่งนี้นะครับก็ไม่ใช่จะต่อกับตัวที่เป็นหัวใหญ่อย่างเดียวนะครับก็สามารถต่อได้กับหัวเล็กแบบนี้นะครับแล้วคุณก็อาจจะไปดูดตามผนังนะครับดูดตามผ้าม่านต่างๆนะครับแล้วก็ทำความสะอาดกันได้สบายๆเลยนะครับแล้วพอเราต่อเข้าแบบนี้นะครับก็ถือมือเดียวเนี่ยนี่คือเบามากๆเลยนะครับถือว่าเป็นเครื่องดูดฝุ่นที่พลังแรงนะครับแล้วก็น้ำหนักเบามากๆแล้วก็ที่สำคัญ ดีไซน์สวยจริงๆครับซึ่งข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับของเครื่องดูดฝุ่นไร้สายตัวนี้นะครับเราสามารถถอดนะครับแยกร่างนะครับในการเก็บได้เลยนะครับทำให้เราสามารถประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บได้เลยนะครับ และนี่ก็เป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมเราควรจะมีเครื่องดูดฝุ่นครับผมแล้วถ้าใครที่สนใจนะครับอยากจะซื้อเครื่องตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee นะครับถ้าใครสนใจอย่าลืมไปซื้อนะครับแล้วก็ไปกดเก็บไว้ในตะกร้ากันเลยนะครับและในช่วงแคมเปญ สิบสอง สิบสองเนี่ยครับก็จะมีราคาพิเศษอย่างที่ผมบอกไปนะครับไปกดใส่ตะกร้ารอไว้ก่อนเลยวันที่สิบสองกดจ่ายเงินซื้อมาเลยนะครับเครื่องมาถึงบ้านนะครับสบายๆแบบนี้เลยสำหรับใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องดูดฝุ่นหรือ gadget ต่างๆอะไรแบบนี้นะครับรวมถึงใครที่ใช้อยู่เนี่ยยังเป็นแบบมีสายและยังเป็นแบบหนักๆอยู่นะครับหนักไหมเหนื่อยไหมนะครับอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้านล่างหรือทักไปที่เพจ Facebook ด้วยนะครับและช่วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้นะครับด้วยการกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับและยังไงพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับสาระรีวิวเราจะมี gadget อะไรดีๆมาแนะนำนะครับก็อย่าลืมติดตามชมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ